สวัสดีค่ะเหมือนตลกตลก
อ้าว อา ทำดี ๆ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรคะ?
จะมาแกะอันนาของหนูค่ะ
หม่าม้าซื้อให้เนื่องในโอกาสอะไรคะ?
เซ็นทรัล
อ๋อ ซื้อที่เซ็นทรัล ไม่ ไม่ ทำไมหม่าม้าซื้อให้ เป็นของขวัญอะไร?
วันเกิดหนูค่ะ
วันเกิดหนู หม่าม้าซื้อให้ล่วงหน้านะคะ
วันเกิดหนูคนเดียว
ค่ะ วันเกิดหนูคนเดียวค่ะ
วันไม่ใช่วันเกิดปู่ด้วย
หือ
แม่ปู่ชอบกินเค้กของหนู
อ๋อ ปู่ชอบกินเค้กของหนูเหรอคะ?
พี่เราก็มาเก็บของหนูแบบนี้
ก็แบ่งกันสิ
พี่เร็วก็พี่เร็วเดี๋ยวใส่จาน
โอเค ไหน ๆ แล้วสรุปจะได้แกะไหมเนี่ย วันนี้จะแกะไหม ของขวัญหนูอยู่ไหนคะ? หยิบมาสิคะ
มีตรงนี้นะมันไม่มีแก้ว
ไหน
นี่
ไหนให้ดูซิ โอ้ นี่หนูเลือกเอง หนูชอบใช่ไหม เจ้าหญิงอันนา
หนูก็ชอบเจ้าหญิง
อา โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ
จ้ะหนูแกะเดี๋ยวต้องเอาคัตเตอร์มาแกะเทเลย
โอเค
เทแบบนี้เลย
โอเคค่ะ โอ้ วางเบา ๆ สิคะ
<laughs> ว้าว โอ้ยเจ็บ
เหมือนโดนอะไรอะ
โดนอันนี้
อา หม่าม้าแกะให้นะ
โดน
ไหน ถ้วยสีชมพูของใคร?
ของของมาม่า
เหรอคะ แล้วสีฟ้าของใครคะ?
ของหนู
โอเคค่ะ
อันนี้มีซอสให้เขาให้สอนหมาด้วย
เอาไว้คนไง ไหนขอบคุณหรือยังคะ?
ขอบคุณค่ะ
มาม่าดูสิพี่ลูเขียนเป็นอามออาร์เลย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย โอ้ เป็น Among Us เลย อย่าลืมอะไร
อยาก
อย่าลืมกดไลค์
อย่า
กดแชร์
อย่าลืมกด
กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดใช้กดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ่ะ พี่ริวทำให้น้องดูก่อนอย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดสกอย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด subscribe ด้วยนะครับ
Subscribe ด้วยนะครับอ่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
เอามาพี่ริวบ๊ายบายด้วย โอ้โห โอเคค่ะ น่ารัก